เปิดประสบการณ์การทานอาหารอีสานรูปแบบใหม่ นำวัตถุดิบท้องถิ่นของอีสานเฮายกระดับสู่สากลเสิร์ฟแบบสไตล์
มา
fine dining และคงเอกลักษณ์รสชาติอาหารอีสานขนานแท้ ในงาน ISAN Food Tasting จัดขึ้นโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพลัง
แท้ โดยใช้
Thailand Soft Power แสดงเสน่ห์อาหารอีสานสู่สายตาโลก อาหารมื้อนี้นะคะทำโดยเชฟจิ๊บและเชฟไพศาลแห่งร้านมิชลินไกด์ร้านแก่นแห่งนครขอนแก่นได้นำวัตถุดิบของขอนแก่นแท้ๆและจังหวัดใกล้เคียงมาทำอาหารให้เราทานจานเซรามิกทุกจานที่ทุกคนจะได้เห็นต่อไปนี้คือผลงานของคนขอนแก่น
เชฟ และ
นั่นก็คือชุพอตเซรามิกบอกได้เลยว่าสวยงามไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยค่ะ ในงานก็จะมีเสียงบรรเลงด้วยดนตรีพื้นบ้านขอนแก่นโดยวงหมาเก้าหาง ไม่รอช้าแล้วค่ะ มาดูในส่วนของอาหารกันเลย เปิดต่อมรับรสด้วย probiotic drink เชฟทำจุลินทรีย์เองจากกล้วยนะคะ
โดย
มีรสชาติหวานอ่อนๆ จากนั้นเชฟก็จะเสิร์ฟ appetizer จานแรกเป็นซุปบักเขือปนเป็ดและแจ่วบักเลนตามด้วยแซงว่าซอยจุ โดยเชฟจะใช้การ rehydrate เนื้อแตงโมคำนี้เรารู้สึกว่ากระตุกต่อมน้ำลายให้ไหลออกมาอยากกินจานต่อไปแล้วค่ะ
กิน
เมนูนี้เป็นเมนูที่เราชื่นชอบมากๆ ชื่อว่าซุปบักสาลีมันม่วงกับก้อยกุ้งสุก สีเหลืองๆนี่คือบักสาลีหรือข้าวโพดข้าวเหนียวจากอำเภอบ้านฝางม่วงจากกาฬสินธุ์ทำเป็นซุปข้นๆกลมกล่อมหอมอ่อนๆนี้คือละมุนมาก
มัน จาน
ทุกคนเชื่อไหมว่ากุ้งแม่น้ำจานนี้จากบ้านไผ่ขอนแก่นนี่เองมากับผักต่างๆ
เสิร์ฟ
และน้ำจิ้มซีฟู้ดจานนี้บอกเลยว่าแซ่บอีหลีพี่น้องหนึ่งนะคะ
แป๊บ
อ่านชื่อเมนูไม่ถูก จานนี้คืออั่วกับอึบไก่และอุดเห็ดทายกันมาสิคะว่าอาหารจานนี้ผ่านกรรมวิธีการทำกี่อย่างรู้จักปลายอนบ้างคอมเมนต์มาหน่อย
ลอง ใครรู้ นำมา
ทำการอ๋อรสชาติของจานนี้แปลกใหม่สำหรับเราเลยคอร์สจานสุดท้ายก็คือเอาะหมูกับอูหน่อไม้หมูที่ใช้จะเป็นหมูหลุมที่เลี้ยงโดยเกษตรกรในจังหวัดเราเองมาอย่างนุ่มราดด้วยซอสหมูกระทะ
รส และเมน หมู ตุน
on top ด้วยมันกรอบๆนี้ลงตัวมากค่ะของหวานจานนี้เป็นเจ้าหญิงของงานขนมคอเป็ดค่ะ
จาน จาน มันคือ
ที่แป้งด้านนอกเป็นแป้งไดฟุกุนุ่มๆไส้แยมลูกหม่อนกับ
สอด
peanut butter งาขาวมาด้วยจานนี้บอกได้เลยว่าสุดยอด
โรย
และนอกจากนั้นเชฟก็ยังเสิร์ฟชาและขนมชิ้นเล็ก ๆ ให้เราด้วยทุกจานที่เรากินวันนี้นะคะ
อาหาร
เชฟเสิร์ฟคู่กับเครื่องดื่มพื้นบ้านสุดหอมหวานคุณพ่อสวัสดอุปหาสค่ะดื่มทุกแก้วเติมเต็มมื้ออาหารได้ดีมากๆเลยคนไม่เชื่อนะดูหน้าเราได้เลยการที่เราได้เปิดประสบการณ์การกินอาหารอีสานแบบ
จาก การ ถ้าทุก จาก
fine dining ในครั้งนี้ไม่ใช่แค่ได้อร่อยกับอาหารอย่างเดียวนะคะได้เห็นคุณค่าของวัตถุดิบพื้นบ้านของชาวอีสาน
ไม่ เรา
ได้เห็นความตั้งใจของเชฟและทีมงานทุกๆ คนสมกับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยจริงๆ
สม
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
ที่เชิญมาร่วมงานนี้สนุกมากๆค่ะว่าคลิปนี้จะเป็นเสียงเล็กๆ
หวังว่า
ที่ดังพอให้ทุกคนรู้คุณค่าของสิ่งที่เรามีพัฒนาชุมชนให้ยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ
และ